สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์กนะคะ พาชมดอกชบาหน้าร้อนค่ะ กับน้องแมวนะคะ นะ แมวป่าแอบส่องค่ะ ตอนหน้าหนาวก็พาชมไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวอีกไม่นานจะได้เวลาออกไปข้างนอกบ้านแล้วค่ะ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นสิบกว่าองศานะคะ อันนี้เขาก็มีดอกมาให้เชยชมนะคะ สีแดงสดใสมากเลยค่ะ ชบาน้อย คอยรักนะคะ แปดปีที่ประเทศเดนมาร์กก็รอดได้นะคะ มาจากปานามาค่ะ คิดถึงบ้านไหมเนาะ <laughs> ขนาดคนยังคิดถึงเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกคนที่มารับชมชบาน้อยนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะคะ อดทนอีกนิดค่ะ เราก็อาจจะได้เดินทางเมื่อเปิดประเทศ แล้วก็วิบวับเริ่มจางหายไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ รดน้ำดำหัวผ่าน ผ่านสื่อนะคะ รักษาสุขภาพทุกคนนะคะ ไปทางไหนช่วงนี้กำลังระบาดหนักเลยค่ะ เป็นห่วงเหลือเกินพี่น้องชาวไทย ค่ะ ก็ ชอบคลิปนี้กดไลค์เลยค่ะ กดแชร์ค่ะ ทักทายติดตามใต้คลิปค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ้านนะคะ เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รับชมรับฟังเพลงเพราะๆสล้อซอซึงไปด้วยกันค่ะ